ตอนที่สิบสี่ ณ เทือกเขาพันไหว แกรกแกรกแกรก เสียงเหยียบหญ้า แจกแจกแจก ไม่ผิดแน่ คลื่นพลังงานวิญญาณที่คงเหลืออยู่ข่ายปราณมิติพันมายาสมควรอยู่ที่นี่ คิดไม่ถึงว่าคลื่นพลังวิญญาณของข่ายปราณจะอ่อนกำลังลงถึงขนาดนี้ ต้องการเป็นภัยต่อเราก็ต้องเสียเวลาไม่น้อย จับดูสักหน่อยสิ ยะ คาถานารูโตะจัดการ จงเปิด ฟิว อลังการมากเอฟเฟกต์ ไม่รู้จะทำเสียงยังไงเลยเอฟเฟกต์นี้ จิ้ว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 ประตูเปิดออก ไปแล้วนะ ฟิว พุ่งเข้าประตูไปเลย ดูเหมือนว่านี่ก็คือ สำนักสราญรมย์หลังจากมรณา ฮะ หืม จุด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  ตึงตักตึงตักตึงตัง ตุ่มเช้งแปะ เราได้เปิดแม่น้ำสายเล็กนี่สำหรับเจ้า ภายภาคหน้าสำนักจักไม่ต้องกังวล พลังวิญญาณจะไม่เพียงพอ โอ้ มีสัตว์อสูรด้วย ท่านอาจารย์ สัตว์เทพโบราณนี้สามารถใช้เพื่อพิทักษ์สำนักได้จริงหรือ เราสนใจเพียงการจับ แต่ไม่สนใจการฝึก ต้นอันธการนี้เติบโตและออกผลในอีกสามพันปี ลำบากอาจารย์แล้ว ฮึ ฮือทำไม อันนี้คือสำนักสราญรมย์ในอดีต เห็นได้ชัดว่าจัดเตรียมสิ่งที่ดีที่สุดให้ หลังจากที่เสี่ยวซือหายตัวไป ก็ทำได้เพียงขดตัวอยู่ในสถานที่แบบนี้ ช่างเป็นกลุ่มลูกหลานที่ไร้ประโยชน์เสียจริง เอ๋ พลังวิญญาณรับรู้ ช่า ตัวอะไรวะเนี่ย สัตว์วิญญาณระดับสอง อสรพิษมังกรวารี ตูม สำนักสราญรมย์ โม่เซียนเหยียน กระบี่คลั่ง ดังวายุ กว่าจะพูดชื่อท่าเสร็จ ตายซะก่อนละมั้ง